สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณชาวราศีเมษดาวศุกร์ดาวจันทร์เมษหรือผู้ที่เกิดเดือนเมษายน ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 การอ่านพลังงานเป็นการอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขณะนี้ยังไม่ใช่ดูดวงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานอาจจะเป็นคนที่เชื่อมโยงในใจของคุณ คนที่คุณปฏิสัมพันธ์อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นไปได้ Knight of Cup นะคะ Temperance Six of Pentacles The Tower The Chariot ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คนคนนี้นะน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ตอนนี้อยู่ไกลกันนะคะ อยู่ห่างไกลไม่ได้พบเจอ ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์ แล้วก็คนคนนี้อยากจะเข้ามาเพื่อแสดงออกความรู้สึกกับคุณนะคะ เป็นคนที่ทรงเสน่ห์ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็น่าจะเป็นแบบเกาหลี ญี่ปุ่นอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ คนที่ดูตัวท้วมๆนะบุคลิกรูปร่างหน้าตาท้วมๆหน่อยนะคะ มีพลังงานของชาวราศีธนูเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ น่าจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ระดับแบบผู้บริหารอะไรสิ่งนี้นะคะ แล้วก็นะมีพลังงานของความเปลี่ยนแปลงของความเปลี่ยนแปลงของในใจของเขานะคะ บางทีเขาอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะก็นะคะยังไม่ได้สนใจที่คบใครแบบจริงจัง ทีนี้พอมีพลังงานเข้ามานะหรือเดินทางเนี่ยมาเจอคุณนะคะ มีการตัดสินใจนะที่จะลงทุนในความรักความสัมพันธ์ เช่น มีการดูแล take care การแสดงออกความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้อยู่ไกลจากคุณนะคะ อาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลได้ หรือเป็นคนในเครื่องแบบได้ด้วยนะคะ ทหารตำรวจนะคะแต่คนคนนี้น่าจะมียศหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางการงานนะคะ คนคนนี้จริงๆสามารถเป็นคนที่เรารู้จักหรือร่วมงานนะคะหรืออยู่ทางไกลที่เป็นแบบทางโซเชียลออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะน่าจะเจอกันในลักษณะแบบร้านอาหารร่วมงานนะสถานที่บริจาคสถานที่การกุศลอะไรสิ่งนี้นะคะ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เช่น คนคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะมีความสัมพันธ์แบบจริงจังซีเรียสนะคะคนคนนี้เมื่อเจอคุณนะคะเขาก็คิดเปลี่ยนใจที่อยากจะนะเดินทางมาหา หรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยให้มันขยับไปอีก step หนึ่งนะหมอมองเห็นถึงการกลับมาของใครบางคนได้ด้วยที่ move on จากคุณไม่ได้นะคะ ราศีเมษลัคนาเมษ มีราศีธนูเข้ามาแล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีมังกรบางส่วนแล้วก็ชาวราศีกุมด้วย คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีและก็โดดเด่นมีเสน่ห์เซ็กแอปพิลแสดงว่าต้องเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี แล้วก็มีเสน่ห์ทรงเสน่ห์ นะ อาจจะมีเรื่องผิดใจกันไม่เข้าใจกันในอดีต อาจจะยังเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะคนคนนี้พยายามจะกลับเข้ามาเพื่อเคลียร์ใจนะคะสมมุติว่าเราไม่ได้เจอใครบางคนมานานมากนะคะแต่เราเคยทำดีกับเขาไว้นะคะเอาง่ายๆแหละหรือเราสนใจเขา แต่หลังจากที่เรานะคะไม่ได้สนใจที่จะพยายามเพื่อให้ความสัมพันธ์ หรือเรายื้อความสัมพันธ์ไว้เพื่อจะให้มีคนนี้อยู่ในอนาคตในชีวิตเราด้วยการโทรหาไปหาติดต่อสื่อสารนะคะราศีเมษลัคนาเมษเมื่อเราไม่ได้ทำแล้วนะคะเมื่อเราควบคุมสถานการณ์หรือพลังงานของเราใช่ไหมคะ เราไม่สนใจและเราควบคุมของการรู้คุณค่าในตัวเองนะอยู่กับความโสดความสงบด้วยความเยือกเย็นในใจ ทีนี้พลังงานมันจะตีย้อนสะท้อนกลับไปนะสู่คนคนนั้นนะคะมันก็เลยทำให้คนคนนั้นเนี่ยนะคะมันมีแรงดึงดูดนะคะที่อยากจะกลับมามี passion หรือเริ่มต้นนะการคิดทบทวนเพื่อกลับมา เจอกันเพื่อกลับมาคุยกลับมาคบอะไรสิ่งนี้นะเป็นการเริ่มต้นที่ เขาต้องการพูดคุยกับคุณอย่างนี้นะเขาต้องการทำให้คุณสนใจอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่บางคน อาจจะเป็นพลังงานใหม่นะคะที่เข้ามาหลังจากชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะมีการเดินทางเกิดขึ้น อาจจะเจอคนคนนี้ในสถานที่นะที่เรา ในสถานที่ที่เราไม่เคยไปนะอาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะแต่อาจจะเกี่ยวข้องกับงานของเขาหรืองานของคุณนะคะมีลักษณะแบบนั้นนะมีการสนใจหรือมีการปฏิสัมพันธ์พูดคุยแบบสนใจเช่นเขาเห็นคุณแล้วถูกใจนะมีการโปรยเสน่ห์หน่อยๆนะมีการแสดงออกว่าสนใจคุณนะคุณก็สนใจเขาที่จะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยแต่มันอาจจะยังไม่ได้รวดเร็วอะไรขนาดนั้นบางคนอาจจะคุยกับใครสักคนนะคะ ชาวต่างชาติทางโซเชียลออนไลน์นะคะอะไรสิ่งนี้แต่คนคนนี้ หมอกำลังมองเห็นถึงการหลงเสน่ห์การชอบการสนใจอยากเจอตัวคุณนะอยากปฏิสัมพันธ์แบบใกล้ชิดนะคะอยากเจอหน้าอยากเข้าใกล้คุณแบบใกล้ชิดไม่อยากจะคุยแบบความสัมพันธ์แบบโซเชียลออนไลน์ อาจจะตัดสินใจเดินทางมาหาคุณแต่หมอเห็นถึงคนคนนี้น่าจะเป็นคนใจดีเอาใจเก่งอบอุ่นอ่อนโยนนะการแสดงออกของเขาเนี่ยจะชัดเจนบางคนถ้าชาวราศีเมษลัคนาเมษช่วงนี้ถ้าดวงคุณดีนะหรือและพื้นดวงคุณเนี่ยไม่ได้เสียในด้านความรักความสัมพันธ์คนนี้น่าจะเป็นคนที่เปย์หรือจ่ายหรือโอนเงินให้คุณใช้อันนี้หมอพูดสิ่งนี้ดีกว่านะคะสิ่งที่หมอเห็นคือ เมื่อเรารู้คุณค่าตัวเองเรา move on เราใช้ชีวิตด้วยตัวของเราเองนะคะ เหมือนคนคนนี้นะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเหมือนบุญกุศลที่เราเคยทำดีหรือเราเคยทำอะไรบางอย่างไปแล้วและผลเนี้ยมันจะสะท้อนย้อนกลับมานะคะให้เราได้รับคือเขาจะส่งใครบางคนที่อยากดูแล take care สนับสนุนอะไรสิ่งนี้นะคะคนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับราชการได้ทหารตำรวจเมื่อกี้หมอบอกไปแล้วหรืออยู่ไกลจะต้องเดินทางหรือนำเข้าส่งออกอะไรสิ่งนี้หรือช่างซ่อมรถยนต์อะไรสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะบางคนอาจจะเป็นคนที่ทำกับข้าวหรือทำอาหารอร่อยๆนะแต่เป็นคนมีเสน่ห์นะให้คุณสังเกตปฏิกิริยาบางทีเราอาจจะเจอใครบางคนที่นะนัดเจอเราที่ร้านอาหารที่ใกล้แม่น้ำนะคะอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะบางคนอาจจะมีชื่อเสียงในตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะก็นะดูจากสถานการณ์จริงความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่ผ่านมา18เดือนชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยนะคะน่าจะเป็นคนที่ทุ่มเทนะทั้งกายใจความรู้สึกนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มอบให้คนคนนั้นเพื่อสนับสนุน support หรือเกื้อกูล แต่ทีนี้พอความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นมันต้องเกิดขึ้นจากมุมมองของคุณเองที่ต้องเรียนรู้รู้จักที่จะรับนะคะรับก็คือเรายอมให้ใครมาทำดีกับเรายอมให้ใครมาเปย์เรายอมให้ใครมาแสดงออกความรักความรู้สึกหรืออยากดูแลปกป้อง protect เรานะคะ นะปกป้องดูแลนะเหมือนคนคนนี้จะเข้ามาดูแลหรือปกป้องความรู้สึกอารมณ์ของเราที่มันเหมือนว่าไม่เคยได้รับจากใครมาก่อนนะคะเหมือนว่าปกป้อง protect อารมณ์ทางความรู้สึกบางคนนะคะขึ้นอยู่กับช่วงวัยของชาวราศีเมษลัคนาเมษเองนะคะบางคนถ้าช่วงวัยที่คุณต้องการคน support ด้านการเงินคุณก็จะได้คนคนนี้เข้ามาช่วยเหลือ support ดูแลนะคะอันนี้หมอบอกแล้วอยู่ที่ช่วงวัยหรืออายุของคุณบางคนคือคุณต้องการ ได้คนที่มาดูแลรักษาอารมณ์ความรู้สึกนะให้มันมีพลังงาน feeling เหมือนความสบายใจและการได้รับความรู้สึกที่อ่อนไหวหวั่นไหวและเราไม่จำเป็นจะต้องแสดงทีท่าเหมือนว่าเข้มแข็งอยู่เสมออะไรสิ่งนี้เพื่อให้เรานะคะเดินไปข้างหน้าในการใช้ชีวิตที่เราเคยเป็นผู้ให้เสมอมาแต่สิ่งนี้เราก็จะกำลังจะได้รับความสุขนะอันนี้หมอบอกเลยนะว่าเป็นความสุขนะความสุขที่กำลังจะเริ่มขึ้นที่คุณรู้สึกว่าโอ้ความสุขคนที่เข้ามาดูแลเอาใจใส่คนที่น่าเชื่อถือนะคะหรือคนที่ซื่อสัตย์นะคะที่รักเดียวใจเดียวแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คนที่ดีๆความรักที่ดีๆหรือซื่อสัตย์เนี่ยทำให้เราสบายใจนะยังมีนะคะยังมีอยู่นะคะสิ่งนี้นะที่หมอเห็นราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ พฤษภนะคะกันนะกรกฎนะคะหมอเห็นถึงพลังงานตรงนี้ได้ด้วยนะคะบางคนก็คือคนคนนี้นะคะสามารถทำงานเกี่ยวกับเป็นครูผู้สอนนะศาสนาภาษาอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยหรือเป็นคนที่ไม่ได้เคยมีความรักมานานมากก็คือไม่มีความรักความสัมพันธ์ คิดเรื่องรักเรื่องความสัมพันธ์ก็คือเหมือนคนที่ปล่อยความรักความสัมพันธ์คือปล่อยวางความรักความสัมพันธ์น่าจะ คนที่เข้ามาก็คืออยู่ในช่วงวัยที่เกิน40อัพขึ้นไปแล้วนะคะคุณก็อาจจะเจอคนคนนี้ในภาพลักษณ์แบบเป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติหรือทรัพย์สินเงินทองอะไรสิ่งนี้นะต้องการคุยกันแบบผู้ใหญ่หรือความสบายใจทำให้ความสัมพันธ์นี้สนับสนุนและรู้สึกเหมือนไม่เหงาเหมือนเราได้เพื่อนนะคนที่เข้าใจทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะคะจะเป็นคนเข้ามาบอกหรือสอนอะไรบางอย่างนะคะทำให้เราอะได้เปลี่ยนมุมมองใหม่ในความรักความสัมพันธ์นะคะก็คือคนคนนี้ไม่อยากจะเรียกร้องอะไรจากเราเขาจะดูแลความรู้สึกหรืออะไรสิ่งนี้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาอะไรไปให้เขาอะไรสิ่งนี้เป็นอย่างนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะเอาละค่ะพลังงานใหม่สิ่งใหม่ที่ดีในชีวิตกำลังจะเข้ามาคุณต้องรู้จักเรียนรู้การเป็นผู้รับนะคะคนที่เข้ามาจะมาเป็นผู้ให้นะเพื่อดูแลอารมณ์ความรู้สึกที่อ่อนไหวให้คุณมีความสุขนั่นเองนะสิ่งที่ดีก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าคุณนะ ขึ้นอยู่กับการกระทำและการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของคุณเองด้วยว่านะบางทีโอกาสมาแต่เราทำไมคะไม่เปิดใจหรือปิดตัวเองปิดกั้นตัวเองแล้วก็ คิดว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้มันเหมือนสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากมุมมองความคิดของเราและการกระทำของเราที่มองจากคนที่เราไปปฏิสัมพันธ์ด้วยเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ บางครั้งนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องทนหรืออดทนนะคะเพื่อใครบางคนในสิ่งที่เราซ่อนไว้ว่าเราไม่โอเคเราไม่พอใจเราสามารถพูดหรือบอกหรือแสดงออกมาได้เลยนะคะเช่นคนคนนี้สนใจเรารับไมตรีจากเขาเราขอบคุณเราชอบเราพึงพอใจหรือเราไม่ชอบเราสามารถแสดงออกได้โดยที่นะคะไม่จำเป็นจะต้อง ทำเป็นเหมือนว่าเราเข้มแข็งเราไม่ต้องการใครมาปกป้องดูแลนะคะส่วนใหญ่ผู้หญิงชาวราศีเมษน่าจะนะดูแลตัวเองมาตั้งแต่วัยเด็กหรืออะไรสิ่งนี้เราอาจจะมีพลังงานของดาวอังคารนะคะดาวอังคารก็คือคนที่เป็นทหารตำรวจและเรามีพลังงานที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งนะคะเหมือนพลังงานของผู้ชายนั่นเองทีนี้พลังงานนี้จะเข้ามาเพื่อทำให้ความรู้สึกเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งเสมอไปเราเป็นผู้หญิงเราอยากได้คนมาดูแลปกป้องสิ่งนี้มันต้องเกิดจากพลังงานของคุณที่แท้จริง และมันจะทำให้ความเปลี่ยนแปลงความสมดุลเนี่ยเกิดขึ้นการให้และได้รับคุณก็จะได้พบเจอคนที่ดีนะคะ อันนี้หมอบอกเลยนะ เป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษน่าจะประมาณนี้ พลังงาน The Sun กำลังเริ่มเข้ามา แสดงว่าน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนกรกฎาคม อันนี้ดวงเดือนกรกฎาคมพอดีใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พลังงานเนี้ยเวลาที่เราปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าคนเก่าคนใหม่หรือใครก็ตามแต่เนี่ยนะคะเราจงเรียนรู้ว่า นะให้เราดูจากพฤติกรรมการแสดงออกของคนคนนั้นนะคะด้วยความเป็นจริง อย่าเพิ่งคิดนะคะเอาสิ่งไม่ดีของใครบางคนเก่าๆในอดีตเอามาแปะหน้าคนคนนี้ หรือจินตนาการ 1 2 3 4 5 ในขั้นตอนความสัมพันธ์ที่ใจเราคาดหวังหรืออยากให้มันเกิดในสิ่งที่ดี เพราะว่าพลังงานมันจะตีและปนกัน และเราจะมองไม่เห็นความเป็นจริง ให้เราดูจากคนจริงสถานการณ์จริงที่เราเจอนะคะ ในทุกคนโอเคนะคะ เอาราคานะ ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวราคามีบอกนะคะ โอนยอดได้ sales slip แล้ว กดที่ลิงก์ไลน์แล้วก็ส่งสลิปเข้ามา เราจะรีบให้คิว 30 นาที 990 บาท คลิปนี้นะคะ หมอแจนไปก่อน ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ถ้าเรารู้จักที่จะเป็นผู้รับเราก็จะได้รับความรักที่ดี โดยที่เราจะไม่ทุ่มเททุ่มทุน ให้มันเสียเวลาเสียใจหรือเสียพลังงานเสียเงินเสียอะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนที่ผ่านมา เอาละค่ะหมอแจนเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ